วันนี้ขออนุญาตรีวิวต้นไม้ ที่มาจากอำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร บอนสีบ้านน้องเต้าหู้นะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ต้องค่อยๆแกะนะคะ เดี๋ยวจะโดนต้นไม้ของเรา ก็เป็นแบบห่อตุ้มด้วยนะคะ เป็นแบบในกระถางด้วย เออพี่เขาแถมนางเสือดาวมานะคะ นี่อะไร นางเสือดาว อันนี้เป็นม่านชมพูนะคะ อืม นี่เป็น ม่านนางพิมพ์นะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้ว แต่มีทั้งหมด สองต้นนะคะ เดี๋ยวก็คงได้ย้ายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นเทพอมฤตนะคะ นี่เป็นเทพอมฤตนะคะ ใบนี้เฉาจากการเดินทาง แต่ใบนี้ยังสวยอยู่นะคะ นี่ ใบนี้มี ประมาณสองต้น สามต้นนะคะ ที่เขา บอน สวนบอนสี บ้านน้องเต้าหู้ พี่เขาแถมมะม่วงมาด้วยนะคะ มะม่วงกับมะ มะปรางหรือเปล่า เนี่ยค่ะ มะม่วงกับมะปรางมานะคะ มะยงชิดมั่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ บอนสีบ้านน้องเต้าหู้ นี่เป็นพระนครนะคะ พี่เขา ก็ ขายให้ในราคา หกสิบบาทนะคะ ตัวนี้เป็นม่านนางพิมพ์ บ้านนางพิมพ์ก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะหกสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่กัดสีมา ให้เห็นแล้วว่านี่คือม่านนางพิมพ์นะคะ นี่เป็นม่านชมพู เนี่ยค่ะ สวยเนาะ จะเอามาทำจำนวนนะคะ แล้วก็ นี่ก็เป็น นี่เป็นเทพอมฤตค่ะ นี่แทงใบใหม่ หลอดใหม่มายังไม่คลี่ ก็สีขาวสวยเลยค่ะ ชอบนะคะ เทพอมฤตนะคะ และนี่อยู่ใน อันนี้น่าจะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า อันนี้อยู่ในกระถางหก ชื่อว่าไก่ฟ้าพญาลอค่ะ กำลังจะคลี่นะคะหลอดนี้ แล้วก็ได้ของแถม เป็นปุ๋ยมูล มูลวัวอัดเม็ดนะคะ ปุ๋ยและฮิวมัสอะไรนี่แหละค่ะ อยู่ในนี้เนาะ ผสมกันพี่เขาแถมมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้ผลไม้มาด้วย ขอบคุณสำหรับ บอนสีบ้านน้องเต้าหู้นะคะ เออ ลืมไปสิคะ นี่ค่ะต้นแถมอีกต้นหนึ่ง ชื่อว่านางเสือดาวค่ะ ว้าว เราก็จะมีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์มาปลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ พระนคร ม่านชมพู ม่านนางพิมพ์ เทพอมฤต และไก่ฟ้าพญาลอค่ะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ